ชัดยิ่งกว่าชัด โอบโอบนิธิเขียนแคปชั่นแบบนี้หลังบินลัดฟ้าร่วมงานที่ต่างประเทศ ตอกย้ำความสัมพันธ์จบรักมะปรางอลิสา เรียกว่าเป็นข่าวร้อนแรงที่หลายคนให้ความสนใจหลังจากเพจดังทิ้งบอมหย่อนคำใบ้ คู่รักเสียงดีเลิกเงียบแถมสาเหตุรักร้าวเป็นเพราะฝ่ายหญิงนอกใจ งานนี้ส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่คู่ของโอบโอบนิธิและมะปรางอลิสาที่คบกันมานานถึงหกปี แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือแต่อย่างใด นอกจากนี้ฝ่ายชายยังได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้โพสต์แคปชั่นเศร้ารัวๆ ยิ่งทำให้หลายคนจับตามองมากขึ้น โอบบินลัดฟ้าร่วมงานที่ประเทศฝรั่งเศส โดยหนุ่มโอบได้บินลัดฟ้าเดินทางไปร่วมงานโรแลนด์การโรส สองพันยี่สิบสาม with Red Jewelry at France ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสหลังเจ้าตัวแจ้งข่าวดีผ่านช่องทางโซเชียลของตัวเอง ก็มีบรรดาแฟนคลับมารอส่งพระเอกหนุ่มที่สนามบินกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว โดยเจ้าตัวอัปเดตความเคลื่อนไหว โพสต์ภาพบรรยากาศระหว่างที่ทำงานอยู่ต่างประเทศให้แฟนๆ ได้เห็นอยู่ตลอด โอบระบุแคปชั่นสุดเศร้า แม้หนุ่มโอบจะออกมาโพสต์ภาพสุดสดใสด้วยรอยยิ้ม ทั้งการไปเที่ยวและพบปะผู้คนมากมาย แต่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพวิวของหอไอเฟล ผ่านอินสตาแกรมที่ใช้อัปเดตภาพถ่ายของตัวเอง พร้อมระบุแคปชั่นว่า Paris without you this time แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าปารีสที่ไม่มีคุณในครั้งนี้ ทำเอาหลายคนโยงไปถึงข่าวลือสะบั้นรักกับแฟนสาวมะปรางอลิสาเพราะช่วงที่ทั้งคู่คบกันนั้น ก็มักจะควงคู่กันไปเที่ยวที่ต่างประเทศอยู่บ่อยๆ รวมถึงที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสด้วยงานนี้แฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งอ้อมกอดและเป็นกำลังใจให้พระเอกหนุ่มอย่างมากมายอาทิ ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่กอดกอดกอดนะคะ กอดโอบ รักพี่โอบสุดๆเลยนะเนี่ย สู้เขาพี่โอบกเป็นต้น